เช้าค่ะรองนายกภูมิธรรมรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีถูกนักข่าวจี้ถามตั้งแต่ก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
อืม ครับ
จนท่านถึงกับฉุนกึกเดินออกไปเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเลยไม่ได้ตอบอะไรนะคะแต่หลังจากนั้นมีการแถลงอย่างเป็นทางการค่ะยืนยันว่าไทยเราปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแต่ฝ่ายกัมพูชาละเมิดซึ่งเราก็ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงตรงนี้นะคะไปให้กับทางมาเลเซียทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางจีนรับทราบแล้วค่ะ
ครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีแถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายืนยันว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการยุติปัญหา โดยการเจรจาจนมีข้อตกลงหยุดยิงซึ่งทั้งหมดเป็นความหวังร่วมกันของประชาคมโลกที่จะคืนสันติภาพแก่ประชาชนทั้งสองประเทศ และไทยเองเราได้ปฏิบัติตามข้อตกลงโดยเคร่งครัดแต่กองกำลังของกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
ครับ
ทำให้ไทยต้องตอบโต้เด็ดขาดและเหมาะสม
อืม
พร้อมกันนี้นะคะตามขั้นตอนแล้วค่ะฝั่งไทยเราก็ได้ทำเรื่องประท้วงไปยังประธานอาเซียนซึ่งประธานอาเซียนในปัจจุบันก็คือประเทศมาเลเซียนะคะรวมไปถึงสหรัฐอเมริกาและสาธารณรัฐประชาชนจีนสามชาตินี้ที่เขาเป็นสักขีพยานในการเจรจาเพื่อให้ทั้งสามชาติได้ทราบด้วยถึงการละเมิดข้อตกลงของฝั่งกัมพูชาเป็นเหตุแห่งการไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาชัดเจน
ครับ
ทั้งนี้รัฐบาลขอให้ทุกเหล่าทัพตรึงกำลังรักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนอย่างเต็มที่และไม่ยินยอมให้อธิปไตยของไทยถูกล่วงล้ำ
อันนี้คือแถลงการแบบเป็นทางการหลังจากที่ถูกนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นนักข่าวอาวุโสท่านหนึ่งแหละ
ค่ะ
มีการถามคำถามอย่างคำถามแรกเนี่ยคือนักข่าวยิงคำถามถึงรักษาการนายกรัฐมนตรีบอกว่าทำไมในการเจรจาท่านถึงยอมยุติการยิงแบบไม่มีเงื่อนไขอันนี้คือคำถามแรกสองคือท่านเอาเรื่องของภาษีไปบีบกองทัพใช่หรือไม่ท่านภูมิธรรมไม่ตอบนะครับเดินเข้าไปเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วก็พอแถลงอย่างเป็นทางการนะคะใจความสำคัญก็คือที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
อืม
และคุณภูมิธรรมยังพูดถึงการที่แม่ทัพของประเทศไทยกับแม่ทัพของกัมพูชาเนี่ยเขาได้มีการหารือกันในช่วงสายที่ผ่านมาและพร้อมจะเข้าสู่การเจรจาระดับที่สูงขึ้นต่อไปด้วย นอกเหนือจากนี้ยังพูดถึงประเด็นการอพยพกลับภูมิลำเนาของประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยขอให้รอผลการยืนยันจากรัฐบาลต่อไป ที่สำคัญรัฐบาลขอสดุดีวีรกรรมทหารกล้าที่อุทิศชีวิตเลือดเนื้อปกป้องอธิปไตยของประเทศพร้อมขอประชาชนอย่าตกเป็นเหยื่อเกมลวงและเกมการเมืองของกัมพูชาที่หวังจะมาสร้างความแตกแยกในประเทศไทยค่ะ